โอ้ไม่นะ
ได้ยัง
ยังไม่รู้ connecting อยู่
Rise and shine, Mr.
Rise and shine Mr. Freeman.
Passing โอเคได้แล้วล่ะ อะไรเนี่ยมีโหลดอีก โอเคได้แล้ว
เจอ G-Man แล้ว
World would have gone to waste until, well,
G-Man มันกาก หน้ามันก็บ่ง บอกถึงความ
let's just say your hour has come again.
กาก
The right man in the wrong place can make all the difference in the world.
G-Man
So wake up,
รีจอยมายังอาลี
Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes.
รีจอยเกมมาดิ
จอยยังไงอะ
ก็ connect มาเลยดิ
connect แค่
I didn't see you get armed.
จอบไหนอะ จอเข้าเกมมาได้ยัง จอบไหนวะ จอบมานี่จอบไหนอะ อะไรสวัสดี
Well, end of the line.
มองหน้าหาเรื่อง อ้าวจอบอยู่ไหนเนี่ย
มูฟไม่ให้หมดมูฟไม่
จอบอยู่ไหนอะ อ๋อเนี่ยนะจอบ เจอจอบละ <laughs> มองหน้าหาเรื่อง จอบมองหน้าหาเรื่อง เจอจอบละ
มีแว็ก
อ้าวเฮ้ยระวังนะอาลีประตูมันปิดแล้วอะ ประตูมันปิดแล้วอาลียังไม่ได้ออกมาเลยอะ อ้าวจอบ
แล้วจอบมันไม่พูดเลยเหรอ
เออจอบไม่พูดเลยเลย
จอบแม่งกาก แม่งเถื่อน
<laughs> อาลีได้ยัง เลิกอาวุธไม่ได้เลย
จอบไม่อยู่แต่จอบไม่อยู่
เออจอบอาจจะไม่อยู่ก็ได้
ไม่ได้ชอบแบบ เล่นนี้มันดีเหมือนแบบ co-op ได้
ก็โคออฟอะดิ
co-op กี่คนก็ได้ด้วย เหมือนกับ co-op กี่คนก็ได้ด้วย
ใช่ แต่ถ้าเกิ
คือตอนไปตื้บ
ดคนไม่ครบแล้วมันไปต่อไม่ได้ดิเนี่ยคือคนมันต้องผ่านคือคนมันต้องเข้าจุดผ่านด่านทุกคนแล้วมันจะแบบไปต่อได้ดิ ทุกคนต้องเข้าจุดผ่านด่าน แล้วยังไงมายังไงดี ลากไปอย่างนี้เลย ตัดคลิปก่อนแล้วกัน
จะเกิดยังไงอะ
เร็วๆดิก็จอบเกิดแล้วนี่ แอนเจลไนนี่ใครวะ
เกิดไงอะ มันยังไม่เกิดนี่
เนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย
ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่
ออกเข้าใหม่
เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนดิ
เปลี่ยนไม่ได้
แป๊บนึงเปลี่ยนตัวก่อน
โอ้ย
เข้าแมปอื่นแล้วเข้านี่อีกที
เจอจอบละ
มาแล้ว
แป๊บนึงรอก่อนเดี๋ยวมาแจมด้วย
ได้ยัง
ไม่มีของอะไรเลย
ไม่มีของอะไรเลย ป้องกันการเกลียนได้อย่างสมบูรณ์แบบ
อ๋อแล้วถ้าศัตรูมา
มันก็ตามเนื้อเรื่องของมันไง
ก็วิ่งอย่างเดียว
ก็ตามเนื้อเรื่องของ Half-Life 2นี่คือตอนแรกมันเป็นยังไงนะ จำไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยถือกระเป๋าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ
ใครจะไปจับ
เราจะต้องรออาลีก่อน
รอก่อนรอก่อนรอกูก่อนรอ
อ๋อนั่นมันทหารนี่หว่า
ไม่งั้ นในเรื่องไปไม่ได้ไงเราต้องรออาลีก่อน
ได้แล้ว
คือสมมุติมันเล่น3คนใช่ไหมคือมันจะต้องเข้าจุด checkpoint ครบ3คนถึงจะไปต่อได้อย่างเงี้ย
โอเคมาแล้วมาแล้ว
เอาของไว้ปาใส่ทหารนี่หว่า
หยิบเก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยทหารมันมา ทหารมาทหารมา
อยู่จุดๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย
รอก่อนรอก่อน
รู้แล้วแต่ทหารมันมอง ทหารมันมอง
ทหารมันมาแล้วอ่ะ
เข้าไปตบทหารก่อน
มองหน้าหาเรื่องมองหน้าหาเรื่อง
เวลาลุมตืบนี่ลุมตืบเลยอ่ะ
เฮ้ยมองหน้าหาเรื่องเ
มาแล้ว
แล้วเอาของไปตื้อมันหยิบกล่องคนละอัน
ฮ้ย ถือกระเป๋าไปฟาดหัวมัน ไปฟาดหัวมัน
นี่แกเห็นเราเป็นตัวอะไร
ก็คนไง
ตัวอะไรวะตัวผู้หญิง
เอาเป็นผู้หญิงวะ
อะไรมา
เช่ามันเถอะเอาของไปลุมตื้อมัน ตัวผู้หญิงใส่ชุดโจร
เฮ้ย อะไรวะ
ของตื้อมันเลย ไม่โดนเหรอ
กด E กด E กด
นี่ตื้อไม่
E คุยกับมันดิคุยกับมันดิ อ้าว
คุกไหม
เฮ้ยต่อยต่อยต่อย
เลือดลดเปล่า
ช่างมันเถอะมันให้เราเดินเข้าไปในนี้
เดินก็ไปในนี้เถอะ
ไปสิ ติดอีก
ติดเนี่ย
เอา
นี่ออกก่อนอีก
เข้าได้แล้ว
ไปไป
หยิบกล่องหยิบกล่อง
วิ่ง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 เร็วๆจะได้เอาจะได้ตืบได้ที
วิ่ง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 
Dr. Breen again?
วิ่งแล้วมัน เสียเวลา
I was hoping I'd seen the last of him in City 14.
นะ เสี ยเนี่ย sprint อะ มันมีแถบ sprint ด้วยเห็นเปล่า
เฮ้ยทหารเต็มเลย
เฮ้ยเราต้องรอคิวหรือเปล่า
ไม่รู้อะเข้ามัน เอาอะไรวะ
ให้เขาคนเดียวอะไรวะ
เอา เอา
อ้าว
เอากำ โอ้ย
เข้าไปจะได้ช่วยตืบ ไปช่วยก่อนเผื่อมีอาวุธ
วาร์ปมาแล้ววาร์ปกันมาหมด
เออเห็นไหมบอก
This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like everybody else.
เฮ้ยรีบเปิดเอาอาวุธมาเร็ว
อาวุธมา
ไม่มา อาวุธมาเร็ว
นี่เปิดดีวะ
แล้วทำไมกูเข้าไม่ได้
เดี๋ยวมันก็วาร์ปอีก
แล้วก็วาร์ปอีกไง
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ส่องหน้าผมอีกนานไหม
หยิบหนังสือไปฟาดหัวทหารเลย
ส่องหน้าอีกนานไหม
About that beer I owed you.
เฮ้ยบานี่
It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
โยสับ แก
Hey, sorry for the scare.
จะไป ดูมาโอ้
I had to put on a show for the cameras.
มันทำไม นายแต่งตัวอย่างนั้น
I've been working undercover with Civil Protection.
น่ะ รองเท้านายสวยดีนี่
I can't take too long or
บานี่
เฮ้ยตกเฮ้ยเอาหนังสือตบหัวบา
they'll get suspicious.
นี่
I'm way behind on my beating quota.
ไอ้บานี่ส่งอาวุธมาส่งอาวุธมาไอ้บานี่
เออแค่ปืนอ่ะ
โทษที
ส่งอาวุธมาสิบา
Sorry, Doc, but
นี่
look who's here.
โทษทีปึ้งหัวแตก
เปิดประตูให้เดี๋ยวบานี่
บานี่คุณทำอะไรนะเอา อาวุธมา
Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova
เฮ้ยเร็วๆดิ
บานี่มันคุยอยู่อ่ะ
Prospect.
ก็มันบ่นอยู่อะรอบานี่บ่นเสร็จอะ
I'm thinking, I'm thinking.
โทษที
thinking อะไรล่ะ
จริงๆ
เร็ว
โทษที
Oh, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I gotta go, Doc.
ดูดิแม่งน่วมหมดแล้วเนี่ย
We're taking enough chances as it is.
กูโดนทีไปกี่รอบแล้วเนี่ย
เร็วดิวะไอ้บา
Okay, Gordon.
นี่
You're gonna have to make your own way to Dr. Kleiner's lab.
รู้แล้วเปิดดิวะ
Man, that's what I was afraid of. Get in here, Gordon, before you blow my cover.
เออมัน เปิดแล้วเปิดแล้วนั่นแหละ
Get in here เปิดแล้วเปิดแล้ว
Pile up some stuff to get through that window and keep
หยิบอาวุธ คนละอัน
มีที่ไหน
going. You're in the plaza.
อ้าวหยิบไม่ได้
I'll meet up with you later.
Keep going มันให้เราหนี เดี๋ยวต่อโดดโดดโดดเอาโดดดีวะ
ขึ้นยังไง โดดไม่ขึ้น
โดดขึ้นไปสิ โดดยากอะไรเรื่อ มันต้องต่อสองชั้นเปล่า กล่องสองกล่อง
ใจเย็นดิมึงอย่าแย่งกันดิ
อย่าแย่งค่อยๆยืนเฉย
กล่องสองชั้น
กล่องมาต่อ
อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าวแตกเลย ใจเย็น
ค่อยๆค่อย
เดี๋ยวดันให้เออ
โอเคขอตากล้องไปก่อน
ค่อยๆไป
ตากล้องไปก่อน
เรียงคิวเอาโดดไปดิ โดดไปดิ
ติดอะไรวะแตก
ติดหัวติดหัว
ก็ถอยหลังนิดนึงแล้วก็โดด
ติดหัวติดหัว
มันแหลกจริงเอาเลยวะ แหลกโคตรอะ
ทำไมเราเสียเลือดศูนย์
เฮ้ยมันโดดไปไงอะ
ก็กด
มันแหลกอะ
มันต้องกดนั่งยองด้วยอะดิ โอ้จอบปิง 300 กว่า
โอ้โหปิง 300
อ๋อ โอ้โห300กว่า เน็ตเลียวมันต้องกากมากแน่
โอเคจบแมปแล้วเราก็ไปแมปอื่นต่อ
เน็ตเลียวมันกากไงเราปิงเราเลยพุ่ง
อืม
จบแมปเรายังจะอืดอีก
โอ้อืด loading new map ก็โหลด
ก็ ไอ้เจ้าของเซิร์ฟกาก ไอ้เน็ตกาก
ทำไมเสียงนายเอ็กโคตลอดเวลาเลย
เอ็กโคอะไรไม่เห็นเอ็กโคเลยมองหน้า
โอเคมาต่อเลย
ต่อกันเลย
สรุปก็คือทุกครั้งที่เปลี่ยนแมปเนี่ยเราต้อง
เร็วคุณอะ
นั่นไม่รู้ดิ
เฮ้ยไอ้นี่
อะไรอ่ะ
อะไรเอ้าโอ้โหโยนถังขยะเอ้าปาแฟดอีก
อ้าวโอ้
อะไรวะ
ไม่ใช่คือมันใช้ไม้
ไอ้กากเลย
ในตีเรามันเป็นไม้สตันกันอ่ะ
สตาร์ติ๊ก
ทำให้เรามึนๆ
สตาร์ ติ๊ก รอกูมีอาวุธก่อนนะมึง
<laughs> มีอาวุธปุ๊บปุ๊บ
นี่ไงทางนี้ทางนี้นี่ เฮ้ยประตูเปิด นั่นแหละ
เฮ้ยเมืองเนี้ย
ทางนี้ของเรา
น่ายิงมากเลยอ่ะยิงทหาร
ต้องทางนี้
เฮ้ยเข้าเมืองประตู
เดี๋ยวบ้าง
นี่ไงมีทางขึ้นด้วย
ลีไปไหนแล้ววะ
ไต่บันไดขึ้นไป เอามีตัวอะไรมาเอื้อสตาร์ท
เนี่ย
นี่ที่ไหนเนี่ย เราก็ต้องโดดลงไป
อ๋อโดดลงไป แล้วเอ้ยงงว่ะทำไมเราไม่เสียเลือดเลยวะ
ว่าเราเมฟไงไปกันเร็ว
เหลือเดียวแล้วอ่ะ
แล้วไงต่อ
ก็เดี๋ยวดูไปก่อนแล้วกัน นะ
ต้องทำอะไรบ้างหรือว่ามันจัดการเอง
ไม่รู้ขอดูกัน
Connect map in 3 2 1
รู้แล้วแล้วมันต้องทำอะไรบ้างล่ะแบบ
map เออชอบงี้ดีว่ะ
ไปต่อ
มีตามเนื้อเรื่องเนี่ย
นี่ตามเรื่อง
ก็ดี เดี๋ยวมันจะเริ่มมีเฮ้ยมาแล้วโจรหนีหนี
วะอะไรวะ
เฮ้ยนี่มันให้เราหนีไง
ไป
Oh,
หนี ตรงนี้ยากเฮ้ยหยิบทีวีไปด้วยเอาทีวีฟาดหัวมันเลย
I thought you were a cop.
มันคงจะตายหรอกทีวี
Just this once, I hope you're wrong.
เฮ้ยรีบวิ่งเร็ว
วิ่งแล้ว
วิ่งดิวิ่งดิเลี้ยวไอ้เลี้ยวไม่วิ่งวะติดเลี้ยวอ่ะ
ไปไม่ได้มันติดอ่ะ
โอ้มองไม่เห็นเลยอ่ะโดนสตันอ่ะ โอ้เลี้ยวอ่ะทำเฟลหมดเลยอ่ะ รีวิ่งไปแล้วกันเราตายแล้วล่ะเลี้ยวมันตันทาง
เฮ้ยทำไมเด้งวะ
เลี้ยวแย่ว่ะ
ติดอะไร
ตายแล้วไม่นะ
ให้ดูดิ
เลี้ยวแย่ว่ะมันตันทางคนอื่นน่ะ
เอาลีอยู่ไหนตอนนี้เราเป็นนั่นละ
เปล่ามันติดมันจะเข้าแล้วมันเด้งประตูออก
นะ
ไหนวะ ลีอยู่ไหนเนี่ย
ลีเหลือลี
เฟลหมดเลย
ตายหมด เฟลหมด restart map
เลี้ยวเดินดิ
มันไปยังไงวะ
ไม่ใช่มันเข้าไปแล้วมันเด้งอ่ะปัญญาอ่อนป่ะ
คราวเนี้ย
แหลกก็เปล่าแต่แหลก
ไม่ใช่ไม่ใช่แหลกอ่ะ
มันไม่แหลกนะเว้ยปิงมันน้อยจะตาย
อย่
ดูเราวิ่งขึ้นมา
มีปิงเดียวอ่ะสูง
าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบเว้ยช้า
ช้าๆอย่างแกก็ตายไปสิ เดินตามมาลีดีกว่า
ๆรีบวิ่งรีบวิ่ง
ว้า
วายโง่เลย
แน่ใจว่าเดินตาม ปิดประตูไปตรง
โอ้ย
ร้อนมันเดินผ่านเอ้ยจะเปิดประตูทำไมเอ้ยเปิดแล้วก็วิ่งเลย
ตรงเนี้ยยากจำได้
มันให้เราทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทหารเวร
มันติดไอ้ทหารเวรตัวเนี้ย
ไม่ให้เราวิ่งขึ้นใช่ไหม เฮ้ยนี่ไง
ติดอะไรตรงเนี้ย
In here in here Okay let's get on the move ไปเร็ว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 
ตรงนี้มันติดอะไรอ่ะ
วิ่ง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  จะถึงแล้วเฮ้ยอะไรวะเอ้าเดินชนประตูแล้วตายอะไรวะ
มันไม่ได้ถึงอะไรมัน ติด
ตรงนี้มันติดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ติดอะไรอ่ะ
เฮ้ย เข้าประตูแล้วตาย
เปล่ามันติดอะไรกูถามมันติดอะไร
คือแกอยู่กันตรงไหนวะคือมันมีทหารมันดักแล้วอะ คือแกไม่รอดเลย
อ๋อ
เปล่าแบบปัญญาอ่อน
เอาแล้วเลียวก็เดินมา
Dead all
เฮ้ยเขาวิ่งขึ้นไปเลยข้างบนแล้วนะเสร็จแล้วมันก็ถูกตบกระเด็นตาย
อ๋อคือ อ๋อเข้าใจแล้วคือมันจะต้องขึ้นไปหลายๆชั้นใช่ไหม
เลี้ยวขึ้นไปพร้อมกันเนี่ย
ก็ขึ้นมาชั้นบนสุดไงเสร็จแล้วพอเดินเข้าประตูปุ๊บก็ตายอ่ะ
พร้อมกัน
มันก็ไม่ต้อง
ขึ้นพร้อมกันพร้อมกัน
เออพร้อมกันพร้อมกัน
ต้องพร้อมกัน
มันไม่มีอาวุธไง
มาเดี๋ยวตาม
เป็นไรขึ้นพร้อมกันขึ้นพร้อมกัน
มีวิธีรอดอยู่เว้ย
ขึ้นบันไดเลยขึ้นบันไดเลย
ขึ้นได้เลย
เฮ้ยทหารมันอยู่เราต้องเอาทหารขึ้นไปก่อน
ขึ้นตรงนี้เลยเนี่ยนะ
เออขึ้นไปเลย
จะดีแล้ว
มันเฝ้าอยู่อะ
แล้วเดี๋ยวมันก็มาตบมันเฝ้าเว้ยไปทางนี้แหละ ทหารหน้าเว้ยจับข้าไม่ได้หรอกเปิดประตู วิ่งฝ่ามันไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ติด กูติด
ความเมฆบังเกิดเอาติด
ติด
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยได้แล้ว
ถาม
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวทหารมันจะมาแล้ว
มาแล้ว
รีบวิ่ง
มากันเป็นกองเลย
เฮ้ยประตูประตู
โอเคเก็บผ่าน
เอ้าเด้งอะไรวะ ตายหน้าประตูอีกแล้ว
มากันเป็นกองเลยทหารเอื้อ
เดินเข้าประตูแล้วตายอ่ะเร็วพวกรีบมาเร็ว
มากัน
ตรงประตู
ตายแล้ว
เป็นกองเลย
อ่ะ
เข้าไปเร็ว
เอื้อโดนลุม
เป็นศพอยู่ตรงประตูอ่ะเอ้าเฟลได้ไงวะเอ้าอะไรวะ
ล้อม
เป็นศพอยู่ตรงประตูอ่ะ
ทหารลุมล้อม
ๆทำไมโดนอะไร
บอกให้เดินตามมา
เปล่ามันติดแหละไอพอแกเดินไปอ่ะคนที่สาม มันโดนอะไรบล็อกไว้อยู่
ก็คือมันต้องไปพร้อมกันหมดงานทุกคน
มันไม่โดนอะไรบล็อกเลยคือมันเด้งตายเลยไม่ได้โดนบล็อก
คือทุกคนต้องไปพร้อมกันนะเข้าใจไหม
เข้าใจเพราะนั้นเดินตามมาดิ
ก็เดี๋ยวไปพร้อมกันดิ อย่าเพิ่งไปพร้อมกันก่อน
เนี่ยมาเนี่ยเร็วกาดตามเข้ามาแล้ว ประตูแล้ว
ไปพร้อมก่อนไปพร้อมกันก่อน
เฮ้ยเวแล้วเวแล้วอย่าถอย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 เราต้องอาศัยไอ้นี่ให้เป็นประโยชน์ในการ
ไปพร้อมกันก่อน
นัวไปนัวมา ไอเวนไอเวน
เกียนเอ๋ย
ต้องอาศัยการนัวไปนัวมา
อ้าวมาแล้วโอ้ โดนด้วย
เฮ้ยมาแล้ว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 
โอ้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไม่รอด
เร็ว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 ตาย
เลี้ยวเลี้ยวหนี
ไปไม่รอดไม่รอดไป
ตายหาตายโหง
โอ้เลี้ยวตายแล้วตายแล้ว
ให้รอดนะพวก เรากำลังเฝ้ามองท่าน
เดี๋ยวเข้ารีเราต้องไปพร้อมกัน
เอาไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
จะได้ตายไปพร้อมกัน มันมาแล้วเร็วมันวิ่งขึ้นบันไดมาแล้ว เอ้ยได้แล้วเรารอดแล้ว
เย่
เรารอด เราไม่ตายแล้ว
โอเคเราก็มาผ่านตรงนี้นะ
โห เอาไม่มีบอก next map วะ
บอกแล้ว next map ไงบอก next map
ออกกดแถบดิ
switching map
อ๋อมา
รอดแล้ว
โอ้โหคราวนี้ไม่โดนเด้งถ้าโดนเด้งเนี่ยมา
คราวนี้มีอาวุธมั้งเนี่ย
คราวนี้ใกล้จะได้อาวุธละมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าได้อาวุธมาแล้วก็ชนะขาดลอยตลอดกาล
กล่องฟาดหัวมันก็ไม่ได้
เฮ้ย
ใครมันวะ
เกิดมาปุ๊บเจอไอ้นี่เลยอะ
อะไร
เกิดปุ๊บเจอเมโทรโพลิสเลย
เฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ผ่านไงวะ
ว่าเกิดใหม่ดิ <laughs> มันเละ
เอ้าทำไมมีอาวุธเลยวะเขายังไม่มี
ไม่เกิดปุ๊บเจอเมโทรโพลิสไง
เกิดระหว่างเมโทรโพลิสเดินไม่ได้ไอ้แต่นี้
อ๋อ
แต่นี้สำรวจแมปไปดีกว่า
เอ้ยจ่อไปเร็ว
เอากำ กระโดดดิวะเออ ดูให้หน่อยดิ เอาเวนแล้วจะไปเอาเวนเอาเวน เอาเวนเอา แดมโอ้
อะไรอีกตายแล้วเหรอ
ไม่
มันจะไปทางไหนวะคือทั้งหน้าทั้งหลังมันมีกาดมาหมดเลย
งั้นก็
ช่างเถอะไป กระโดดตกตึกตาย
เอ้าไม่ตายนี่หว่า โดนตืบแล้วไม่ตายวะงงวะอ๋อมีคนมาช่วยเรา เราไปไหนต่อวะ
ไม่รู้ดิ
อะไรวะผมพาไป เร็วรีบกดเร็วเอลิอะไรเนี่ย เร็วไปเร็ว สรุปมันก็เหมือนเล่นคนเดียว
เพราะว่ามันไม่ผ่านไง เฮ้ยแต่ก็หนุกดีนะคือมันทุกคนมันรู้แมปเนอะมันไปทางไหนอะไรยังไงบ้าง
เอ้ยมาดูดิ ช่วยดู
จอดบนไหนวะหาไม่เจอ
ตามมา
เออ
ไปดูต้น
หลังคาป่ะ
ไม่อยู่ข้างล่างเลยลงลิฟต์มาแล้ว
ตึกไหนอ่ะ
อยู่กับอีกคนหนึ่งอ่ะอยู่ไอ้ผู้หญิง
Don't get my dad started on Dr. Breen.
เจอแล้ว กำลังมองด้านหลังจอบอยู่มองหลังจอบเลื่อนเหลือ9เลื่อนเหลือ92
เอ้ยลุย
เอคอมพิวต์แบบ
เย่
คอมพิวคนเดียว
เสียงมันโคตรทีมฟอร์เทสอะ
เออ ไอ้จอบขอบอกก่อนอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวมันจะขาดอะไรอย่างเงี้ยรอก่อน
เออ
มันเกิดมาตายแล้วอ่ะ
ทีมโฟเทสเกิดมาตายเลย เกิดปุ๊บตายปั๊บ
เกิดมาเพื่อ
You fail อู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 
อู้อู้อู้
โอ้ก่อนเร็วๆโอ้โอ้
อันนั้นใครพาไว้จำไม่ได้ละไอ้ธุรกิจอ่ะ
มาแล้ว
ฮะ
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นอะไรวะ
แต่
ชื่ออะไรวะ
ไอ้แว่นแว่นเนี่ยอ้วนอ่ะ
ไอ้อ้วนอ่ะ
ไซมอน
เออไซมอนกากมัน
มาแล้วอลิก
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
สวัสดีอลิกเราต้องไปพร้อมกันไง
Through the old canals.
มาให้ข้าเอาอาวุธมาให้ข้าจะได้ฆ่า
อาวุธมา
Today, we're finally on the verge of having a better way.
เจ้า
เย่
อ้าวเอ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ
ก็มันก็
Here, let me buy you a drink.
เดิน
ที่นี่โหด
เฮ้ยโคตรโหดอ่ะโทรศัพท์ลอยได้
นี่มันโลกสปาร์ตา อะไรไม่ได้ร้อย
ลอยได้เดี๋ยวนะมาดูในคลิปดิเอ้ยอยู่ดีโผล่มา
อะไรไม่ได้ลอย
เมื่อกี้โคตรโหดอ่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวนายดูนายจะรู้
นี่อะไรเนี่ย นี่มันอาลีนี่นะ
Where did she get to?
อะไรวะพูดคนเดียวเหรอ
นี่มันตัวลีนี่หว่า
Come out of there!
อ้าว
Uh-oh, everything all right, Dr.
อะไรคำ
Kleiner?
Oh, hello, Alex.
เอาอะ
เฮดแคปหายมั้งเฮดแคปหายจำได้อันนี้เฮดแคปหาย
Well, almost all right. Lamar has gotten out of her crate again. If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness.
บานี่
Gordon Freeman. It really is you, isn't it?
I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he?
เอ้ย เอ้ยกระบองเพชร กระบองเพชร ชุดสูตร
I must say, Gordon, you come at a very opportune. Alex has just installed the
ออปเปอร์ออปเปอร์ท็อปเปอร์ทู
ผมมาเล่นเกมอ่ะ
final piece for our resurrected teleport.
<laughs> I can't take any credit for the
พูดอะไรวะปัญญาอ่อน
มันทำอะไรเราไม่รู้
Nonsense. Your talents
เราจะรู้
ก็มันกำลังคุยกันอยู่ไงเนี่ย
surpass your lovely.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
ก็รู้แม่งคุยอะไรเดี๋ยวพังของแม่ง
เฮ้ยตัวอะไรเข้ามาวะ
หมด
เฮ้ยบาร์นี่
Man, Gordon, you stirred up the hive.
บาร์นี่
บาร์นี่บาร์
มานี่ไอ้
เคยตัวสีม่วง
นี่ไอ้นั่นบอกไอ้ไดโนเสาร์อะไอ้ไดโนเสาร์สมัยก่อนอะสีม่วงๆอะ
บาร์นี่ไอ้ม่วง
Don't worry, he's coming with me.
บาร์นี่ เกย์
เออดูเอากระบองเพชรตบหน้าแม่งดูโอ้ย ตบหน้าไม่เอ้ย
You mean it's working?
เอ้ย
For real this time?
เอ้ยอ้าบรรลุแล้ว
Careful.
I still have nightmares about that cat.
ตบหน้า มึงเอ้ย
อ้าวเฮ้ย
There's nothing to be nervous about. We've made major strides since then.
มีการตายแบบนี้ด้วย
ต้นกระบองเพชรตกตายเลยอะ
Take it easy, Gordon.
กระบองเพชรโคตรโหด
Barney, I'll give you the honor.
เห็นไหม
Huh, I've got to get back on my shift,
เออ เดี๋ยวดูบานี่ตาย
but okay.
จอดระวังตายนะเว้ย
เออระวังตายเองอะ
ออกไป
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ลอง
ได้สู้แล้ว
โอ้ ชุดแห่งสปาร์ตา
Here we go.
เห็นว่า
Ah!
ดู สัญลักษณ์สิ
Damn it! Get it off me!
เอาเฮ้ยเวน
Lamar! There you are.
สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
Certainly not. Never fear, Gordon. She's debeaked and completely harmless. The worst she might do is
Harmless
ข้ามเลย
attempt to couple with your head.
โอ้ดู สิ
Fruitlessly.
Get that thing away from me!
โคตร harmless อะ
Here, my pet. Hop up. No, not up there.
โคตร harmless อะ
No, no. Careful, Lamar. Those are quite fragile. Oh, fie. It'll be another week before I can coax her out there.
Yeah, longer if we're lucky.
หรือจอบเอาชุดก่อนเอาชุดก่อน
ชุดข้าล่ะปล่อยชุดข้าออกมา ข้าจะเอาชุด เออนี่แหละ โอ้มีเสียง
ไม่เห็นใส่เลยเลย
Well, Gordon, I see your HEV suit still fits you like a glove.
ไม่เห็นใส่เลยเลย
At least the glove parts do.
Still fit you โอ้โห
ให้จอบไป เติมชุดก่อนเติมชุดก่อนเติมชุด
I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials.
ยังไง เติมชุดตรงเนี้ย
Now, let's see.
ตรงไหน
ตรงเนี้ยเห็นเปล่า
The Mark V Hazardous Environment Suit is
มันจะมีที่เติมชุดอยู่อ่ะ
ไหนวะ
redesigned for comfort and utility. Oh dear.
Doc, we don't have time for this.
Meanwhile, let's get this show on the road.
เติมชุดตรงไหน
น่าเติมไป อ้าวเวรกรรมมันค้างไอตัวเขามันค้างที่บันไดมันบันไดลิงเนี่ย นายคงไม่เห็นนะแต่เขาค้างอยู่ที่บันได
ไหนวะบันได
บันไดเนี่ยบันไดที่นายเดินผ่านเนี่ยบันไดลิงอ่ะ มันค้างอยู่ตรงเนี้ยมันค้างอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นนะ
We have succeeded.
ตักฟินิชแล้ว
เย่ complete map
รอแม่งคุยตั้งนาน
สุดท้ายอ่ะแบบนี้มีแต่คุยนะครับ
จริง
คือมันเป็นนั่นไงมันเป็นแบบในเรื่องของมันจริงเลยไง
เออเดี๋ยวรอให้มันนี่ก่อนแล้วกัน
จะเล่นจนจบเลยไหมเนี่ย
เล่นจนจบเลยเอาเลย
เออเอาว่าล่ะ มันนะเว้ยมันนะเว้ย
มันยาวเหรอ
ยาว แล้วเดี๋ยวต่อไปก็เล่น Half-Life 2ด้วยเล่นจบเลย